อยากบวกด้วยอ่ะเอ้ยไปไปกัน
กันกูช่วยอะไรไม่ได้นะ
ไม่ไฟไม่ในป้อมสู้ได้ในป้อมสู้ได้อย่าไปกลัวมันเลยต้นเกมต้นเกมสู้ได้
กลัวกูไม่หก
ป้อมแตกเดียวทำอะไรไม่ได้เลยนะวิ
กลับก่อน
นี่ถ้ามึงอยู่มันตายคือมันปาได้รอบเดียวแล้วต้องเก็บใหม่อีกรอบนึงเข้าใจแล้ว เอเรียกว่าใครไหม
อะไรคือการตีบัฟแล้วบัฟตีรีเลียดวะ
เออ ก็มึงถอยเกินระยะขอบเขตมันไงมันก็จะกลับไปตั้งตั้งเลือดใหม่
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เองเว้ย
เมื่อมันจะมีขอบเขตมันอยู่
กูจะตายแล้วเนี่ย
นี่
ความยากหรือว่าอะไรวะ
มาดิรีซิน เจอกูไม่ต้องฟาร์ม
พอละวิทย์พอละพอละ เดี๋ยวคีมันจะหายก่อน
เชี่ย
รีซิน
ไม่ใช่เหรอ
รีซินไม่ต้องเล่นอ่ะ โอเควิทอยู่บนอุ่นใจละไม่กลัวละ
ได้เหรอ
เฮ้ยมันฮิวได้ด้วยเหรอวะ บอสที่บัฟใหม่เหรอบอส
บัฟอะไรวะ
มันอัพนี่เหรอทำไมมัน อยู่ดีก็มีเหมือนกับโมจิเลื่อนลงอ่ะแล้วมันก็ฮิวตัวเองได้มันเป็นฟักมาก
อ๋อนั่นแหละถ้าถ้ามันไปเดินไปเก็บโมจิมันจะเลือดฮิวไง skill มัน
มันเป็นได้เลือดได้เลือด
ปกติกูไม่ค่อยเจอนะเว้ย
เออ
โอ้ย ยากจังเว้ย
รีซินมันรู้เรื่องป่าวว่ากูเบิร์ดมันตายเนี่ย
ไม่ต้องไปแล้วโน่
มันมาแล้วเพื่อน เดบิว
เฮ้ย
เออเฮ้ยระวังระวัง
คิวไม่ติด
เฮ้ยกูลงช่วยทันนะ
บดดิบดดิบดดิ
มันคิวมันไม่ติดวะ
เออ
ต้องเป็นน้ำย้ำเหรอ เฮีย ว่า
หวัดดีเพื่อน โอ้โหคีปได้มาอีกไอ้สัส เฮ้ยมันเข้าป่ามึงอะ
เอยวิทเจอว่ะตอนนี้วิทเพิ่งมาจังวะ
เฮ้ยคิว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 มาช่วยหน่อยเจอบุคคลน่าสงสัย
ไม่รู้ดิ
อ้าวใส่ตรงไหนวะ
นี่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  เอาเลย
เอ้าอ๋อ skill พีต้องกด skill สองก็ว่าอยู่ในกูแดดเฟลวะ
ถ้ากูมีสี่พันสามเมื่อไหร่นะไอเวน
บนชิว บนชิว
ชิวดิมึงดูคีปรีเซนเนี่ยยี่สิบตัวเอง
ไม่ต้องแก๊งละบน
เมื่อไหร่เทสมันจะแจกฟรีมากูอยากได้เทสแจกฟรีมากเลย
เฮ้ยบวกกันอีกแล้ว
อยากเล่น
กันกูช่วยอะไรไม่ได้นะ
อ่ะค่อยๆไม่ในป้อมสู้ได้ในป้อมสู้ได้อย่าไปกลัวมันเลย ต้นเกมต้นเกมสู้ได้
กลัวกูไม่หก
ป้อมแตกยังทำอะไรไม่ได้เลยนะวิท
กลับก่อน
นี่ถ้ามึงอยู่มึงตายนะวิทย์มองในแง่ดีเห็นไหมเนี่ย
วิกมังกรนะวิก
รอดเหรอ
อืมอีก
คนนี้แพ้โทเวทปะวะ
สามสิบวิ
มันไปโอ้คุณจะว่าเจ็ดเรายังไม่อัพเลย
แพ้เลยบองวะตัวเนี้ย
อีกนิดเดียวเอง
อ๋อตัวนี้แพ้เลยบองปะวะ
ขอลองขออัพเวลก่อนเถอะ สวยละ
มังกรเลยมังกรเลย ใครบอกว่าน่ะ
กูบอกใช้สมัย
ไม่เป็นไร
มันรู้วิธีแก้กูอะแล้วมันก็แบบ
ไปเลย
ถามจริงไปกูทำที่อะไรได้บ้างเนี่ย
ยิงโคตรแรง
เฮ้ย มีวอร์ดเหรอวะทำไมมันรู้วะ ดึง
ก็ไหล
กอดไหล
ไว้เล่นง่ายที่หายเลยตัวที่อะไรไม่ เอาป้อมดิ เอาเพจเป็นกูเท่าไหร่
เอาอะไรเอาอะไรเอาป้อมกันเลยไปฟาร์ม
เอ้ยไปกันบน เดี๋ยวกูป้อมเอง
โหเวลแปด
โลไปวิทย์มา
ตาย
โซโล่วิทย์
ตายดีกว่า
โซโล่วิทย์
อติมันทำแล้วลืม
เฮ้ยได้
เฮ้ย
อ๋อเตะ
เตะไงไม่มึงอ้อมหลังไม่ฆ่าได้เลยตัวเนี้ย
อยากพยายามเล่นขึ้นของ
คิวคิว คิวบวกเอาเอดี
พี่แยกมาอยู่ที่เอดี
ไอ้กูหลบ skill แบบมองไม่เห็นด้วยเนี่ย กูจะตาย เอาไว้โดน เอ้า มันหายมันหายไปเลย
ที่สามทำอะไรได้เอ้ยที่สามก็ต้องผลเดี๋ยววะ
เออนี่เล่นเก็บวินกันเปล่าวะ
บิน
ถ้าถ้าไม่เก็บกูจะเล่นยาโอะไงไม่ใช่หรอ
โอ้ยอกป่ามันเล่นไม่ได้เชื่อกูดิ
ไม่ได้เล่นป่าไม่ได้เล่นป่า
ช่วยด้วย
ที่ได้เอดีด้วย
กูจะมีการกูจะมาฝึกเล่นเฉยๆ
เผื่อตาย
ไหนๆก็ได้ skin ละ
นี่ไงล่ะ
โดนดึง
อ่ะ ตายเฉยวิทย์ตายเฉย
ที่โดนดึงไง จะจะเข้าเร็วหน้าไงเอ้ยตัวตัวมึงไม่ดึงด้วยเหรอคิว
คิวไปช่วยเพื่อน
เออ
ถ้ากูไม่โดนไฟเผากูรอดแล้ว
คิว คิวตัวมึงมีดึงด้วยเหรอ
ไม่มีดึง
อ้าวแล้วเร็วหน้าไปได้ไงวะคิวสามเออใช่ จะเข้าเร็วหน้าไง เออ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นะถ้าถ้ากูไม่โดนไฟเผานะกูรอดแล้วกูหลบ skill ผ่านมันได้
เฮ้ยเกมเนี้ย เกมนี้ เอ เอฟ เค ก็ชนะ
ไอ้คือชนะบ้าเลย โอ้โหแอตแทกดีซินนะ
ดูดิ
อืมกิ๊กกูก็น่ากระป่านะทำเล่นไป
เอาดิ
โอ้
มีคนตายว่ะกูเห็นแล้วเห็นศพแล้ว
โอ้
เออ
อ้าว
<laughs> มันต้องรวมกูห้าตัวรวมกูสี่ตัวเลย พอเกิดนั้น
ปกติไป ละไปละไปละ
คือมันปาได้รอบเดียวแล้วต้องเก็บใหม่อีกรอบหนึ่งเข้าใจละ
ไปกูละไปกูละไปกูละไป
ไปเลยไอ้เชี่ยมันแฟด
อยู่นี่อยู่นี่
ไปไหนอะ
ไม่ต้องตามอะ เอ้ยได้อยู่
ไปละถอยละโอ้
มันตีไอเนี่ย
โอ้ยอย่า
ลีโอน่า
โอ้แต่ก่อนไม่ทำเลยเลย
สลาเนี่ยเขาออกนี่กันเหรอวะ What the fuck
อ๋อ
เอาเร็วดิ
โห
เออ
เฮ้ยจะตาย
มันต้องออกเฮดเทคของเลยเว้ย
รีบดันรีบดัน อ่ะมันบอกยอมแพ้ละ
อ่ะส่วนมากออกเปอร์เซ็นต์ มันชนะอาจจะดีไง
อ๋ออย่างนี้เนี่ย